ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาท่านที่เคารพครับสารสวนจะชิวันนี้ จะฝากท่านที่เคารพด้วยหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่าคนไวปาก คนไวปาก พูดไปอีกทีว่าคนปากไว จะเป็นคนไวปากหรือคนปากไว ก็เหมือนกันนะมีความหมายเดียวกันนะครับ สารที่อยากจะฝากนี้ ฝากไปถึงนักการเมือง <laughs> นักบวชบางท่าน <laughs> ตลอดถึงทุกท่านแล้วกันนะครับสารที่จะฝากวันนี้นะครับ มันมีคนที่ไวปากหรือปากไวเนี่ย มีได้ ทุกคนนะ <laughs> ทุกคน จะเป็นนักการเมืองก็ตามจะเป็นนักบวชก็ช่างหรือจะเป็น คนทั่วไปก็ตาม นะครับ เรื่องไวปากหรือปากไวเนี่ย มันสามารถที่จะมีได้กับคนทุกคน นะครับ คนโบราณท่านบอกว่า ไวปากเสียศีลไวตีนตกต้นไม้ <laughs> บทประพันธ์ตอนต้นที่พูดไว้นั่นเป็นของท่านสุนทรภู่ ท่านบอกว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจานะครับ คนเรานี่เวลาจะพูด บางที มันยังคิด ไม่รอบคอบคิดไม่รอบด้าน ปากมันไวกว่า <laughs> แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่หรอก มันคิดก่อนนั่นแหละมันถึงพูด <laughs> แต่เวลา พูดผิดพลาดไป ก็จะมีคนบอกเฮ้ยไอ้นี่มันพูดไม่คิดดีว่า <laughs> แต่ความจริง มันคิดก่อนแหละมันถึงพูด นะ คือคิดยังไงมันก็พูดอย่างนั้น เพียงแต่ว่าที่คิดน่ะ มันขาดการ ตรอง <laughs> ขาดการพินิจพิเคราะห์ มันไม่ทันได้พินิจ คิดปุ๊บพูดปั๊บนี่ คนที่ คิดปุ๊บพูดปั๊บเนี่ย ไม่ตรองดูให้ดีว่าสิ่งที่จะพูดนั้น มันเหมาะไม่เหมาะมันถูกไม่ถูกมันควรหรือไม่ควร มันไม่ทันได้ตรอง มันคิดแล้วมันก็พูดไปเลย นี่แหละคือคนปากไว คนปากไวคืออย่างนี้ นะครับ จะเห็นตัวอย่างบรรดานักการเมือง ช่วงที่หาเสียงที่ผ่านมานั่น นะครับก่อนวันที่14พฤษภานั่น นักการเมืองไม่ว่ารายน้อยรายใหญ่ ออก ประชาสัมพันธ์พบปะผู้คน พูดไป คิดว่าอะไร จะสามารถที่จะดึงดูดใจคนได้ก็พูดไป เรียกว่าพูดแต่ไม่ตคือ จะให้อย่างโน้นจะให้อย่างนี้ ทั้งที่ บางครั้งบางคราวมันไม่สามารถจะทำได้ มันเกินกำลังงบประมาณ ที่จะเอามาจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชน แต่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้ก็พูดแต่ว่าพูดไปแล้วมันจะถูกใจคนหรือเปล่า เขาก็พูดไป นี่คือคนไวปาก <laughs> คือคนไวปากหรือคนปากไว นะ พอได้รับเลือกไปแล้วจะทำจริงปรากฏว่าโอ้ไม่ได้ว่ะ <laughs> จะทำอย่างที่พูดไม่ได้มันต้องใช้เงินเยอะมันต้องมีงบประมาณมากเพียงพอ นั่น เวลาจะทำจริงๆตามที่พูดแต่มันพูดแล้วมันทำไม่ได้ นี่มันเกิดจากคนที่ปากไวหรือคนไวปาก เป็นเรื่องของพวกนักการเมือง นะครับกลายเป็นคำเท็จ คำที่พูดแล้วทำไม่ได้กลายเป็นคำเท็จ กลายเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นผู้คน อันนี้ ท่านที่เคารพ ไปตรองดูว่านักการเมืองพรรคไหน ที่เป็นอย่างนี้คือพูดแล้ว ทำไม่ได้ แม้จะเป็น รัฐมนตรีจะเป็นนายกรัฐมนตรี มันก็ไม่สามารถทำได้ ถ้ามันพูดเกินเลยนะพูดเกินเลย พูด เกินความสามารถ ที่จะทำได้นี่แหละคือคนไวปาก นะครับ เพราะฉะนั้น คนประเภทนี้ กลายเป็นคนอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าคน คันปาก <laughs> คนคันปากก็มีนะครับ นี่ ท่านสุนทรภู่ก็พูดไว้ดีอีกละบอกว่า ถึงบางบอนย้อนคิดถึงเรื่องเก่าโบราณเล่าว่าบอนซ่อนไม่ได้ มันคันยิบคันยับจับหัวใจ ถ้าพูดออกบอกได้ก็หายคัน รู้อะไรนิ่งอั้นมันคันปากให้นึกอยากพูดยิ่งทุกสิ่งสรร ขยายออกบอกใครได้ทุกวัน หายอัดอั้นคันปากเพราะอยากบอล <laughs> นี่ คนปากบอนเนี่ยมันมีเยอะ มีที่นี่พูดถึงนักการเมือง ที่พูดแล้วทำไม่ได้ ที่นี่ มาพูดถึง หลวงตาบ้าง ที่เป็นนักบวชช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกระกันอยู่ มีหลวงตา ท่านหนึ่งนะครับ บวชนาน เท่าที่ได้ยินชื่อมาน่าจะ ไม่ต่ำกว่า40 ปีแล้วมั้ง <laughs> ไม่ได้ยินชื่อท่านผู้นี้นะครับท่านหลวงตารูปนี้นะครับ ท่านเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะนั่นแหละเมื่อยุค ประมาณพ.ศ. 2522 23 24ช่วงนั้นดังมากเลย แล้วว่าเป็นนักเทศน์นักปาฐก ที่วัยรุ่นสมัยนั้น เขา ชอบใจมาก <laughs> ท่าน เมื่อดังแล้วก็ ทำธุรกิจด้วยนะ <laughs> ขายเทปในยุคโน้น ทีนี้ ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ท่านมีข่าวในเชิงลบ ท่านมีข่าวในเชิงลบ เนื่องจาก ท่านเป็นคนที่ไวปากอย่างที่ว่านี้เป็นคนไวปากคนปากไวนี่แหละเลยพูด ออกมากลายเป็น ข้อ ตำหนิติติง ของ ชาวบ้านชาวเมืองไปหมดเดี๋ยวนี้นะครับ นะ ไปพูดเรื่องการเมืองไปพูด โน่น ดูหมิ่นไปถึงสถาบัน พระมหากษัตริย์โน่นนะครับ กลายเป็นเรื่อง ที่ผู้คนเขาตำหนิติติงไปทั่วทั่วเมือง อันนี้เกิดจากความไวปากของท่าน <laughs> เลยพลาดไปนะครับนี่ พลาด อย่างน่าเสียดายที่เคยมีชื่อเคยสร้างคุณงามความดีมาตั้งแต่อดีต ยาวนาน ปรากฏว่า กลายเป็นปัญหาในตอน แก่เฒ่า <laughs> หลวงตาตอนเป็นหนุ่มโด่งดังพอมาถึงแก่เฒ่าปุ๊บเนี่ย พลาดท่าเสียทีเสียทีอะไรเสียทีปากไว <laughs> ปากไวนะ ไปพูดเล่นการเมืองไปพูดพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เจ้า มันเป็นสิ่งไม่บังควร ซึ่ง กับผมเองก็ไม่คิดว่าท่านจะพูดได้นะท่านไปตำหนิติติงถึงสถาบันเนี่ย ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านจะ อ้าปากพูดได้ไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับถือเป็นการพลาดอย่างมากมายทีเดียว นะครับเป็นสิ่งที่ผู้คนเขาไม่อาจที่จะให้อภัยได้นะครับเลยกลายเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นี้เกิดจากการ ปากไว ปากไว ปาก นึกออกแล้วก็พูด บางที ต้องการที่จะให้มันต้องการที่ให้มันสะใจ ต้องการที่จะให้มันถูกใจคน ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น FC ต้องการที่ให้มันถูกใจพวก FC ที่เขาติดตามรับฟังรับชมหรือพูดมันปากไปเลย พาดพิง การเมืองพาดพิงสถาบันเมามันไปเลยนี่แหละ ท่านถึงบอกว่าถึงบางพูดพูดดีมีศีรศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาส่วนพูดนี่สุนทรภู่พูดไว้ตรงเป้งทุกประเด็นเลย นะครับเพราะนั้น แม้จะทำความดีมา เจ้านานเนี่ย พอมาพลาดท่าเสียที ทำผิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเหม็นชึงไป <laughs> ทุกทิศเลย นี่ความชั่วของคนเรานี่เวลามัน ทำผิดพลาดเป็นความชั่วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันส่งกลิ่น ตลบอบอวนไปทุกทิศ มันไม่มี กลิ่นอะไรที่จะไปได้ทั่วทิศ ไปทั้งตามลมก็ได้เหนือลมก็ได้คือกลิ่นของการทำความผิดความชั่วนี่แหละนะครับ ขณะเดียวกันอีก ทำความดีก็เช่นเดียวกันแหละ <laughs> ดีกับชั่วเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่มันไปได้ทั้งตามลมแล้วก็เหนือลมนะครับเพราะนั้น ฝากเป็นข้อคิด ทุกท่านแหละไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปจะพูดอะไรต้องตรองแล้วตรองอีกคิดแล้วคิดอีกถ้าเรา จะทำเป็นคลิปอย่างเนี้ย การทำคลิปการพูดสดออกทางโลกโซเชียลเนี่ยบางทีก็อันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าพูดสดนี่มันอันตรายมันไม่ได้ตรองดูนะพูดปุ๊บมันออกไปทั่วโลกเลยเนี่ยเพราะนั้น การบันทึกเอาไว้แล้วก็มาตรวจสอบมา คิด พิจารณาดูให้รอบด้านก่อนว่าคำพูดคำไหนมันควร เผยแพร่คำไหนไม่ควรที่จะเผยแพร่ไปอย่างเงี้ยมาตัดต่อเอาใหม่อย่างเงี้ยอันนี้มันจะดีกว่า เพราะนั้นท่านที่ทำคลิปในโลกโซเชียลนี่ต้องตรองดูให้ดีมาหมั่นวิเคราะห์ดูให้ดีๆก่อนว่าพูดแล้ว เป็นประโยชน์มากหรือว่า ไม่เป็นประโยชน์ ต้องตรองดูนะครับ วิเคราะห์ดูให้รอบด้านแล้ว เป็นผลดีหรือผลเสีย อะไรมันพูดไปแล้วมันไม่ดีไม่เหมาะ มันไปกระทบผู้อื่นทำให้เขาเสียหายอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปกระทบต่อสถาบันพระกษัตริย์นี่อันนี้อันตราย อันตรายเนื่องจากว่าพระกษัตริย์นั้นเป็นที่เคารพเทิดทูนของผู้คนทั่วแผ่นดิน เพราะนั้นจะไปพูดอะไรที่มันหมิ่นต่อพระบรมเดชานุภาพนี่อันนี้มันเป็นบาปมหาศาลทีเดียว นะคนไหนทำผิดนะจะเป็นคนธรรมดาพูด ผิด ก็เป็นบาป เป็นนักการเมืองพูด ต่อสถาบันให้ร้ายสถาบันก็เป็นบาปยิ่งเป็นนักบวช ไปให้ร้ายต่อสถาบันเนี่ยยิ่งเป็นบาปอย่างยิ่งเพราะตัวเองเป็นนักบวชนะฝากนะท่านที่เป็นนักบวชเนี่ยนะครับ ฝากให้ตรองดูให้ดีๆ จะไปพูดดูหมิ่น ดูแคลนต่อสถาบันพระกษัตริย์เจ้านี่โอ้โห มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเพราะฉะนั้นฝากเป็นข้อคิดนี่แหละ เราจะต้องตรองดูให้ดีเรื่องคำพูดเนี่ยมันพูดง่ายแต่มันก็ ผิด ได้ง่ายเช่นเดียวกันนี่คือข้อคิด ที่นำมาฝากวันนี้ เป็นเรื่องของคนไวปากหรือคนปากไว ไปคิดดู เอาไปเป็นข้อคิด คิดให้รอบด้านก่อนที่จะพูดจาปราศัยอะไรกับใครมันก็จะ ไม่เกิดเป็นพิษเป็นภัยตามมาในภายหลังขอบคุณทุกท่านที่ตามชมที่ช่วงนี้ ขอบคุณครับ